ครับสู่แหล่งข่าวชาวใต้ช่วงแก้ประเด็นนะครับเรามาเล่กันเรื่องการส่งเสริมเอกลักษณ์ผ้าไทยนะครับประยุกต์ใช้ในโรงแรมปัจจุบันในผ้าไทยไม่ใช่ใส่แล้วเชยนะครับ
อืม
อ่าแล้วก็ใส่แล้วก็สนุกใส่แล้วก็สวยงามนะครับวันนี้เราอยู่กับทางด้านคุณรัตติกาศรีสวัสดิ์กับผู้บริหารโรงแรมวังใต้ซึ่งเป็นผู้ที่ชื่นชอบผ้าไทยและก็ใส่ผ้าไทยมากว่าสี่ปีแล้วนะครับเป็นผันพืชซึ่งชอบผ้าไทยและผ้าไทยจะส่งเสริมการท่องเที่ยวผันพืชบ้างเราไปพูดคุยกับทางด้านของคุณรัตติกาครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับพี่เอลครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ะ
ครับต้อนรับสู่แหล่งข่าวชาวใต้นะครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นถามก่อนครับใส่ผ้าไทยมาแล้วกี่ปีครับ
ใส่มาประมาณสี่ปีค่ะ ตั้งแต่ยุคที่ละครบุพเพสันนิวาสกำลังดังๆ
อืม
ค่ะ
อืม
ก็อาศัยกระแสจริงๆแล้วอยากใส่มาตั้งนานแล้วค่ะ
อืม
แต่กลัวคนเขา มองเป็นสัตว์ประหลาด <laughs> ก็เลยไม่กล้าใส่
<laughs> มองก็แปลกไปนะ
มองว่าแปลกไปคือแบบ
เออ
เออ
ไม่มีใครใส่แล้วก็
อ่า
คืออยากใส่สบายกับผ้าหน้านางและโจงกระเบนมาเป็นเวลานานมากตั้งแต่สมัยเด็กๆ
อืม ค่ะ
อืม
จริงๆมันมีผลมาตั้งแต่ตอนเราเด็กๆว่าเราชอบเรื่องนี้มาตั้งแต่เด็กเนื่องจากเราเป็นนางรำ
อืม อ
ค่ะ
ของประจำโรงเรียนแล้วเราก็จะต้องใส่อย่างเงี้ยตลอดแต่ช่วงนั้นจริงๆไม่ชอบนะคือมีความรู้สึกว่า
ืม อืม อืม
คนอื่นเขาไม่เห็นต้องมาทำภารกิจอันนี้เลยทำไมเราจะต้องมาใส่
อืม ชุดไทยอืม
สบายเออตลอดเวลาแล้วก็รำอยู่เรื่อยคนอื่นก็ไม่เห็นต้องทำอะไร
ค่ะ อืม
แต่ว่ามันกลายเป็นการปลูกฝังเราตั้งแต่เด็กอันเนี้ยจะแสดงให้เห็นว่าสิ่งต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการ
อืม
ปลูกฝังตั้งแต่เด็กมันมันบ่มเพาะมาตอน
บ่มบ่มเพาะปลูกฝัง
อืม
เด็กๆเพราะฉะนั้นนี่มันเป็นประโยชน์สำหรับเด็กรุ่นใหม่ถ้าเราจะฟื้นฟูเรื่องการแต่งกายแบบไทยไม่ต้องอายค่ะจริงๆ
อ่า
ค่ะ
แล้ว
อืมครับ
อืม
แล้วเราจะบอกว่าเวลาเราแต่งแล้วเนี่ย เวลาคนต่างชาติเห็นนะเขาก็จะมีความรู้สึกว่าโอ้นี่คือชุดไทยเหรอคือเขาจริงๆเขาไม่ค่อยเห็นหรอกว่า
อืม
ค่ะ
อืม
ชุดไทยมันคืออะไรเขาอาจจะรู้ว่าผ้าไหมคืออะไรแต่ว่าชุดไทยที่เป็น
อืม
traditional ที่เป็นต้นแบบของความเป็นไทยจริงๆเนี่ยเขาไม่รู้เลย
อืม
ค่ะ
พี่เคยใส่ชุดเนี่ยแล้วไปเดินในมาเล
ครับ
อืม
อืม
แล้วเขาก็ถามว่าชุดอยู่สวยมากเลยมันเป็นชุดอะไร
อืม
ค่ะ
อืม
พี่ตกใจนะคะจริงๆที่ตกืใจที่เขาไม่รู้ว่านี่คือชุดไทยอ่ะ
อ ม อ่า
อืม
พี่บอกว่าอันเนี้ยมันคือชุดไทยเขาบอกว่าเขาไม่เคยเห็นเลยแล้วมันชุดที่สวยแล้วทุกคนก็
อืม
ค่ะ
แบบมา ถ่ายรูป
อืม
อืม
อันนี้คือเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็อยากให้คนทุกคนช่วยกันแต่งคือทุกคนใส่ได้หมดค่ะ
ครับ อ่า
ค่ะ
ก่อนก่อนที่จะเข้าประเด็นที่เราจะคุยวันนี้อย่างผ้าที่สบายที่ใส่นี่เป็นผ้าอะไร
นะคะ
ค่ะ
ครับ
เป็นผ้าไหมค่ะอันนี้ผ้าไหมทอ
เป็นผ้าไหม
ลายลายของ
ธรรมดาเลย อันนี้เป็นลายลายนกลายเขาเรียกลายลายแก้วอะลายลายลูกแก้วค่ะ
อ๋ออ๋อ
ค่ะ
ซึ่งจริงมันมีอยู่ในภาคกลาง
อ๋อ
อืม
ซึ่งตัวส่วนใหญ่แล้วมาจากภาคกลางภาคอีสานซะเยอะส่วนภาคใต้เนี่ยเราก็รับอิทธิพลมาจากจริงๆตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาลงมาเนี่ยนะ
อืม
คือของใต้เองเนี่ยไม่มี มันไม่มี original ของความเป็นปักใต้เรา
ค่ะ
อืม
ก็สืบสานกันมาตั้งแต่อยุธยาแล้วเราก็แต่งตัวตามกรุงศรี
อืม
อื
ค่ะ
ในในพื้นที่เราเองนะเราก็คือจำได้ว่าสมัยเด็กๆคุณยายก็จะนุ่งโจงกระเบน
ม ครับ
ใส่ผ้าแถบ
ค่ะ
แต่นี่ไม่กล้ายังไม่ยังไม่ถึงขนาดนั้น
<laughs> ขอห่มสบายสักหน่อย
<laughs> ขอขอเป็นสบายซะหน่อย
ค่ะ
อ่าแล้วครับมาเข้าประเด็นกันนะครับ
ค่ะทีนี้หลังจากที่เราก็เนี่ยแต่งชุดผ้าไทยมาสี่ปีแล้วแล้วก็ตอนนี้ค่ะภาครัฐเองก็ให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์ผ้าไทยค่ะพี่อารู้สึกยังไงบ้างคะ
ใช่ โอ้รู้สึกดีใจมากแล้วก็แล้วก็มีความ เอ่อมีความปลื้มใจที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งในการ
อืม
อืม
กระตุ้นการใช้ผ้าไทยและกระตุ้นการใช้ให้ให้ทุกคนมาใช้ผ้าไทยมากขึ้น
อืม
ค่ะ
ไม่ต้องเป็นผ้าไหมก็ได้ค่ะจริงๆคือเราก็ทราบนะคะว่าผ้าไหมเนี่ยมันก็ราคาค่อนข้างสูงบางคนก็จับถือจับต้องไม่ได้
ค่ะ
อืม
แต่ว่าขอเป็นผ้าทอลายไทยหรือผ้าทอที่เป็นผ้าทอมือหรืออะไรก็ตามที่
อืม อืม
อืม
เขาทอที่ชาวบ้านทอขึ้นมาซึ่งเวลาเราไปเห็นเขาทอแต่ละชิ้นแต่ละผืนเนี่ย
อืม
มันสาหัสสา
โอ้
มันยากจริงๆเออ
กันนะคะ มันสาหัสสากันคือมันคุ้มค่ากับที่เรา
เออ
ค่ะ
จะได้จ่ายเงินไป
เออ
อืม
ในราคาเท่านี้กับการที่เราไปซื้อผ้าเฉยๆอื่นๆเนี่ย
เออ
อืม
มันมันง่ายคือมันเป็นโรงงานอุตสาหกรรม
อืม
ค่ะ
กับการที่เราเอาเอาเงินเหล่านั้นมามาใช้กับ มาใช้กับ สินค้าพื้นบ้านหรือโอ
อืม
ใช
ท็อปของพ่วกเราเนี่ย
อืม
แล้วมันการกระตุ้นให้เขาอยากทำอยากมีอยาก
อืม
อยากอยากทำมากขึ้นเพื่อการสืบสาน
ค่ะ
อืม
ให้มีคนมาใช้มากขึ้นแล้วก็เขาผลิตได้มากขึ้นลูกหลานในหมู่บ้านเขาก็จะได้มีความรู้สึกว่าเออก็ไม่เลวที่จะมาเรียนรู้การทอผ้าเพราะมีรายได้
อืม อืม
ค่ะ
และเป็นรายได้ที่ดีและมีคนไปใช้เยอะเมื่อมันมีเมื่อมันมี
อืม
demand เนี่ย supply มันก็ตามมาเพราะเราต้องสร้าง
อืม
demand ก่อนอันแรกซึ่งจริงปีนี้หรือปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นปีครบเก้าสิบปีของพระพันปีหลวงซึ่งพระพันปีหลวงนี้ต้องต้องเทิดพระเกียรติท่านเลยนะคะว่าท่านเป็น
ค่ะ
อืม
บุคคลสำคัญยิ่งของวงการผ้าไหมไทยผ้าทอไทยเพราะว่า
อืม
ค่ะ
ถ้าไม่ได้ท่านแล้วเนี่ยพี่ว่าคนทั่วโลกก็จะไม่รู้จักผ้าไหมไทยเท่าไหร่
ค่ะ
อืม
นะคะ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยที่รัฐบาลทำเรื่องนี้นะคะ
อืม ค่ะ
ครับจุดแข็งของผ้าไทยคืออะไรครับ
โอ้จะบอกให้นะคะว่าผ้าไหมเนี่ยผ้าไหมไทยนี่มัน ต้องพี่ก็ไม่เข้าใจว่าคนไทยคิดได้ยังไง
อืม
อืม
คิดได้ยังไงคือพี่เคยใส่ผ้าไหมตอนหน้าร้อน
ค่ะ
และผ้าไหมตอนหน้าหนาว เชื่อไหมว่าการห่มสบาย กับการใส่เสื้อผ้าธรรมดาอยู่ในแอร์
อืม
ผ้าไหมไทยนี้อุ่นมาก
อืม
อืม
อุ่นมากๆใส่อย่างนี้นะคะ
ครับ
ค่ะ
ในขณะที่พี่ใส่ทุกอย่างแขนยาวอะไรแต่เป็นผ้าธรรมดาใส่ชุดธรรมดาหนาว
อืม หนาว
ไม่อุ่นเท่านะ
เวลาไม่อุ่นเท่า
อืมอุ่นเท่าอืม
อืม
แล้วเวลาเราอยู่หน้าร้อนอยู่ในที่ร้อนใส่ผ้าไหมก็เย็น
ครับ อื ม
คือผ้าไหมเหมือนกับปรับอุณหภูมิของร่างกายให้มัน
อ
ค่ะ
ให้มันเข้าได้เสมอเสมอทุกคนก็บอกว่าเธอใส่อย่างนี้เธอไม่หนาวเหรอ
ืม นี่จุดแข็งเลยนะฮะ
อืม
ขึ้นเครื่องหรืออยู่อย่างเงี้ยพี่ไม่ได้รู้สึกหนาวแต่ถ้าพี่ใส่ปกติใส่เสื้อปกติแล้วมาอยู่ในที่เนี้ยพี่จะ
อืม
ค่ะ
หนาวมาก
อืม
อืม
ซึ่งอันนี้ก็เป็นแบบ เป็นเป็นความรู้ใหม่ของเราเองว่าคนไทยเนี่ยไม่ธรรมดาในการ
อืม
ค่ะ
อืม
ในการถักทอเรียงร้อยผ้าไหมออกมาเป็นอย่างนี้ได้แล้วก็สวยงามคือจริงๆแล้วคนที่ไม่สะดวกในการใส่สบายก็เอาไปตัดไปเย็บได้นะคะ
อืม อืม เป็นชุดได้
ตามแบบที่เราชอบนะคะ
ตามแบบที่เรา
อืม
อืม
ชอบตามแบบสิ่งที่คุณคิดว่าใส่อย่างเงี้ยแล้วมันสวยแ
อืม
อืม
ต่สำหรับพี่เนี่ยพี่เป็นคน เอ่อ งกผ้า <laughs> คือเป็นคนแบบเหมือนกับเห็นเขาทอมาแล้วเนี่ยกว่าเขาจะได้แต่ละ
อืม
อืม
เซนแต่ละนิ้วเนี่ย
อืม
ค่ะ
เราไม่อยากตัดทิ้งอ่ะจริงๆเราไม่อยากตัดทิ้งแต่ตอนนี้ก็มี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 วิวัฒนาการใหม่ก็อย่างเช่นสมมติว่าผ้าที่เหลือเขาก็ไม่ได้เหลือไปทิ้ง
อ่า อืม
ก็เอามาทำเป็นกระเป๋าซึ่งขณะนี้
ค่ะ
อืม
เนี่ย
อืม
พี่เอาผ้าไหมที่เหลือจากทุกคนที่ตัดพี่บอกโอเคใครที่ยินดีที่จะเอาผ้ามาให้เราเศษผ้าไหมที่เหลือแล้วมาให้เราเราก็จะเอาไปทำเป็นกระเป๋า
อืม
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 ให้แล้วก็ก็คิดราคาปกติราคาตัดเย็บธรรมดาซึ่งจริงๆเราอยากให้ทุกคนได้ใช้ทุกชิ้นส่วน
อืม
ของผ้าให้มันมีประโยชน์เพราะว่า
อืม
ครับ
กว่าเขาจะทอได้แต่ละนิ้วแต่ละเซนนี่มัน
ค่ะ
ยากมากครับทีละนิดทีละนิด
คือ
ขาแข็งกันเลยกว่าจะทอได้
แล้วแล้วประเด็นก็คือพี่ยังนึกไม่ออกว่าเขาคิดได้ยังไงว่าไอ้นี่มันทอแล้วมันจะเป็นลายนี้คือไม่ไม่มีแบบอยู่ใน
<laughs> อืม
อืม
มันไม่มีแบบอยู่ใน
มันเป็นภูมิปัญญาไทยจริงๆ
อืม
จริงๆพยายามจะไปเรียนรู้ก็
ค่ะ
<laughs> ครับ
ก็ไม่สามารถ
เอาละครับ
ค่ะ
อันนี้มันเกินความสามารถของผู้
อืม ครับผม
ใช่ค่ะก็ต้องบอกว่าผ้าไทยเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งของไทยเรานะคะ
เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเราเพราะฉะนั้นเราต้องกระตุ้นเรื่องนี้ให้คน
ครับ
อืม
เข้ามาดู
อืม
ผ้าไหมดูการแต่งกายไทย
อืม
คือจริงๆแล้วผ้าไหมเนี่ยตอนนี้คนเริ่มรู้จัก
ค่ะ
แต่ว่าทำยังไงให้คนเข้ามาแล้วเห็นโอ้โหคนเมืองนี้ใส่สบายใส่
อืม
อืม
หน้านางใส่โจง
อืม
อืม
กระเบนอะไรอย่างเงี้ยแต่ละวันจริงๆอยากเห็นมากเป็นความฝันว่าวันหนึ่งจะต้องเห็นคนในสุราษฎร์ธานีแต่งชุด
อ่า
ไทยทั้งเมือง
ครับครับ
ค่ะ
ชุดไทยหมายความว่าชุดไทยนะ
แต่ แต่ตอนนี้
ชุด
อืม
เริ่มแล้วใช่ไหมครับที่วังใต้
เริ่มแล้วค่ะที่วังใต้เริ่มที่วังใต้จริงๆเริ่มมานานแล้วค่ะใช่ไหม
อ่า งั้นเราถามเลยว่าพี่แอ๋วเนี่ยเอา ผ้าไทยเนี่ยไปประยุกต์ใช้กับการบริหารงานที่โรงแรมยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆแล้วพนักงานเราส่วนใหญ่เราก็จะให้ใช้ผ้าไทยนะคะก็จะใช้ผ้าผ้าที่เป็นลายไทยส่วนใหญ่ก็จะมาตัดเป็นชุดอย่างชุดของ
อืม ค่ะ
reception ชุดของพนักงานเสิร์ฟอะไรเงี้ยเราก็พยายามที่จะให้เขา ใช้แบบคือเขาจะใส่อย่างเราใส่เนี่ยก็คงลำบากในการทำงาน
ทำงานลำบากอืม
แต่ถ้าเป็นพี่พี่ก็ทำงานได้นะแต่ว่ามันอยู่ที่คนนะมันมันก็ลำบากคืออย่างเราเนี่ยเราก็ทำงานได้
<laughs> ค่ะ
อืม
ทุกที่ทุกอย่างจะไปเสิร์ฟก็ยังเสิร์ฟได้บางครั้งแล้วเด็กไม่พอพี่ก็ไปเสิร์ฟได้เด็กไม่พอก็เข้าไปทำครัวได้ทำได้ทุกอย่างปีนกำแพงทาสียังเคยแล้วเลยกับสบายและโจงกระเบนเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วพี่คิดว่าชุดเหล่านี้เนี่ยมันเป็นชุดที่
อืม ค่ะ อืม
practical จริงๆแต่ด้วยความเคยชินหรือด้วยความที่คนสมัยใหม่
อืม
ไม่เคยชินกับการที่จะต้องแต่ง
อืม
อืม
ตัวอย่างนี้และทำงาน
ค่ะ
อืม
มันก็จะก็จะไม่ก็จะไม่คุ้นเคยแต่ถ้าคนที่แต่งอยู่ทุกวันอย่างพี่เนี่ยพี่ทำได้ทุกอย่างจะทำอะไรก็ได้ขุดดินปลูกผักก็ทำ
ครับ อืม ครับ
อืม
มาแล้วใส่ชุดอันเนี้ยใส่ชุดนี้ซึ่งซึ่งเราก็มี
<laughs> ครับ
วี ที อาร์ เยอะแยะกับการที่จะทำอันนั้นคือทำจริงแล้วเด็กเขาแอบถ่าย
อืม
ค่ะ
ถูบ้านเช็ดบ้านถูโรงแรมตอนช่วงโควิดเนี่ยทำทุกอย่างกับชุดอย่างนี้เพราะฉะนั้น
อืม
อ่า
เนี่ย
ครับ
พี่ว่าทำได้แล้วเราพี่ก็พยายามที่จะฝึกเด็ก ให้พยายามทำอย่างนี้แต่เขาก็เขาก็ยัง
อืม
อาจจะยังไม่ชิน
อาจจะยังไม่ชิน
ค่ะ
เราก็พยายามที่จะทำ สบายให้เป็นสบายที่มัน
ค่ะ
ถาวร
อืม
คือไม่ต้องมานั่งห่มสบายอย่างเราห่มก็เป็นแบบว่า
ครับ
อืม
ใส่ง่ายๆแล้วก็ใช้ง่ายๆแต่ว่าให้มีความเป็นความเป็นไทยอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ครับ ครับพี่เอลมีมีแหล่งผ้าไทยที่จะให้บริการลูกค้าไหมครับมีแนะนำครับ
จริงๆมีอยู่ที่ภูมิเรียงนะคะเราก็พยายามที่จะเอาสินค้าจากภูมิเรียงมาขายแต่เขาก็ยังไม่สะดวกที่จะส่งมาให้เราขาย
อืม ครับ
ตอนนี้เราก็ทำแค่เอาผ้าไหมผ้าไหมไทยมาทำเป็นกระเป๋าบ้าง
อืม
ค่ะ
เป็นอะไรบ้างไว้ขายที่โรงแรมเพื่อจะอย่างน้อยก็ได้โชว์ความเป็น
อืม
ผ้าของภูมิเรียงบ้างหรือผ้าไหมของภูมิเรียงผ้าอะไรจริงๆเอาผ้าของตัวเองเนี่ยแหละสละมากเลยนะคะ
อื
<laughs> ที่จะไปทำไปทำผ้าไหมมาให้คนได้เห็นหรือผ้าทอของภูมิเรียงมาให้เขาได้เห็นว่าอันเนี้ยนะเป็นผ้าทอภูมิเรียงซึ่งเราเอามาทำเป็นกระเป๋าได้
ม อืม
ทำเป็นอะไรได้อะไรเงี้ยนอกจากเป็นเสื้อผ้าแล้วเพราะฉะนั้นเราก็พยายามที่จะสนับสนุน พื้นถิ่น
อืม
ให้มีรายได้มากขึ้นแต่จริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยภูมิเรียงเขามีข้อจำกัดในการที่ ทอไม่ทันละ
อืม
อืม
โดยเฉพาะลายลายราชวัตรโคม
ราชวัฒคม
ซึ่งเราเพิ่งจะมีลายราชวัตรโคมเนี่ยเป็นลายเป็นลายประจำถิ่นของของสุราษฎร์ธานีซึ่งเป็นจริงๆเป็นครั้งแรกเลยนะจริงๆพี่เรียกร้องมานานว่า
อืม อืม
เราในฐานะที่อยู่ตรงนี้เนี่ย
ครับ
พอแขกมาก็ถามคุณเอาคะลายอะไรเป็นลายของจังหวัด
อืม
อืม
ถามมาตั้งนานแล้วพี่อันนี้ยกเมฆเองด้วยบอกว่า
อืม
ค่ะ
เออน่าจะเป็นราชวัตรค่ะ
อืม
คือไม่รู้ว่าจะตอบยังไงเราก็พูดไปว่าน่าจะเป็นลายราชวัตรเพราะว่าเราก็เห็นลายราชวัตรมาตั้งแต่เด็กๆเรา
อืม อืม
อืม
ก็น่าจะเป็นลายนี้เพราะที่อื่นก็ยังไม่ไม่ไม่เหมือนกับที่นี่ที่อื่นก็ยังไม่ทอลายราชวัตรมากเท่าเรา
อืม
ค่ะ
ครับ
ก็เหมารวมเอง
ค่ะ
สุดท้ายก็ดีใจมากที่เมื่อปีที่แล้วก็ได้ประกาศว่าลายราชวัตรโคมเนี่ยเป็นเป็นลายประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานี
อืม
อืม
ซึ่งตอนแรกก็เสียวๆอยู่ว่าเอ๊ะนครเขาจะเอาของเราไปหรือเปล่าเพราะว่าโคตร
<laughs>
อ่ะ
ภาคใต้ก็
ค่ะ
ครับ
ทอไว้เยอะนะแต่เราเช็คแล้วไม่มีก็
อ่า ครับ
เราก็เลยประกาศเลยซึ่งลายราชวัตรโคมนี่เป็นลายที่สวยเป็นลายเป็นลายเหมือนเลขาคณิตซึ่งบางคนอย่างอย่างเช่นที่ท่านผู้ว่าใส่ตอนนี้
อืม
ค่ะ
นะ
อืม
เป็นลายเหมือนลายเลขาคณิตแต่จริงๆแล้วดูจริงๆเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนรั้ววังเห็นไหมคะเขาจะเป็นลายดอกใหญ่ซึ่งจะสวยมากดูจริงๆนี่สวยมากๆเป็นลายซึ่งซึ่งซึ่ง
อืม อืม
ซึ่งมันมีเอกลักษณ์
ค่ะ
มากๆ แล้วก็ดูจริงๆเนี่ยเป็นลายที่มีความหมาย เหมือนกับรั้วราชรั้วของวังหลายหลายหลาย
อืม
อืม
หลายหลายชั้นนะคะ
ครับผมอ่ะ
ค่ะอ๋อวันนี้ได้คุยเรื่องผ้าไทยกับพี่แอ๋วคือเพลินจริงๆแต่เวลามีน้อยนะคะให้พี่แอ๋วได้เชิญชวนพี่น้องประชาชนค่ะมาสวมใส่ผ้าไทยเป็นการอนุรักษ์ผ้าไทยค่ะเชิญค่ะ
เชิญนะ
ค่ะ ก็เชิญชวนทุกท่านนะคะ ให้มาร่วมกันใส่ผ้าไทย จะใส่เป็นสบายหรือจะใส่เป็นการแต่งตัวธรรมดา หรืออย่างไรก็ตามนะคะ ก็ขอให้ให้มาช่วยกันสนับสนุนสินค้าไทยกันเถอะค่ะ เพราะว่าเอ่อเขาจะได้อยู่ด้วยความยั่งยืน แล้วก็มีมีสินค้าเราไปเรื่อยๆ ตลอดชั่วลูกชั่วหลานนะคะ ถ้าหากเราไม่มาร่วมกันใช้ร่วมกันทำเนี่ยหรือร่วมกันใช้ของไทยแล้วเนี่ยใครจะมาช่วยกันใช้ เราช่วยกันใช้แล้วต่างชาติเห็นเห็นความสวยงาม เขาก็จะมาซื้อแล้วก็จะสร้าง
อืม
demand เยอะๆ supply คนที่จะมาเรียนการทอผ้าก็เยอะขึ้นนะคะ
อืม
ค่ะ
ช่วยกันดำรงรักษาสิ่งนี้ไว้เถอะค่ะนะคะ
ครับผม ครับผม ครับวันนี้รายการแหลงข่าวชาวใต้ต้องขอบคุณนะครับคุณรัติกาศรีสวัสดิ์นะครับหรือว่าคุณแอลผู้บริหารโรงแรมวังใต้ครับขอบคุณมากครับคุณแอล
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณ
ขอบพระคุณ
ครับ
ค่ะพี่แอ๋วค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ เอาละครับช่วงนี้